สวัสดีครับ วันนี้เป็นกิจกรรมความเพียรสามนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบห้า วันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บัดนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านายกรรชัยน้อยชาลี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่งนะครับ ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุ สัคขโมคทัง สกาเมจรูเป กิริสิขาตาละเพ จันตาลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถ จคาเม ตาลุ วะนะคะหะเน เหเอเคหะวัตถุมหิเขเตกุมมาจายันตุ เทวาชะละหะละวิสเมยัคขะคันทัพพะพะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 บทสวดที่สอง นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดที่สาม ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่สี่ สัจจกริยาคาถา นัตติเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะโหนติเมโสนตุสัพพทา นัตติเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตติเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหา วะเน มหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัตโข จตุนัง สุทาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตะทะโห อะยังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหา มหาวะเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจะมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนุนะ มะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยยาธาปิ นามะภะละวา ปุริโสสัมมิชิตัง วาพาหังปาละปาสาเลยะ ปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาอัตตลาหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวะตัง อภิวาอภิวาเทตวาเอกมันตาอัตถสุ เอกมันตัง ทิฏฐาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตา เยวะอะปะ ลาชิตะสังคันติ อัตโขอปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภิกขโวสมาทะทังสุ จิตตัง อัตโนอุชุกะมะกังสุ สารกิถีวะเนตา นิคหิตวาอินทรี อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทะคีลังโอหัจจะมะเนชา เตจะรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติ อัตโขอปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเย ภิกขะเว ทะสะสุ จะโลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ติกิตตยิสสามิ เต ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะภาสิสสามิ มีติ เอวัม ภันเต ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะธัมมะนุสกัสสามิ ยัตถะกุมมาตทัสสิตา เยสิตา คีรีคัพพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะรัตตินา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาทุสา วิปปัสสันติ วิปัสสันนะมะนะวาวิลา ภิยโย ปัญจะสะเตนะตวา วะเนกาปิละวันทะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะลุง สุตังวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปะปาตุระหุญาณัง อะนุ อะมะนุสสานะ ทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธะคุง สหัสสัง อะถะสัตตริง สะตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสา นะมัทธสุง อัปเปเกนะตะมัทธะคุง ทิสา สัพพา ปุพพา อาหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวา จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสะ สาสะเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชาถา ภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อนุป อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขากุมภากาปิละวันตวา อิทิมันโตจุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสะสหัสสายักขานานัตตวินนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาลิสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวินนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโลละสะสหัสสายักขานานัตตวินนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวินนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุพิโลราชกะหิโกเวปุรัสสะวิเนสนังวินโยนัง สะตะสหัสสังยักขานังปะลิปะยิลุปาสติกุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมัญจาดีสังราชาตะ ทะตารัตโสปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังนักขีนันจาดีสังราชาวิรุ ละโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตาลัญจาทิสังราชากุเวโรตัปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัตถิสังตาลัตตะตัลลัตโททักขีเนหะวิรุหโก ปัญชิเนนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุลาตตุโลทิสา ทัตทัตละมานาอัคคสุ วะเนกาปิละวันตเวเตสังมายาวิโนสาสะ อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุเตทุเวเทนทุ วิทูจะวิทุโตสห จันทโนกามเสโทจะกินนุขันธุจะ นิขันธุจะ พะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันทัพโป นะโรราชาชโนสโภอาคูปัญจะสิโคเจวะติมพลูสุริยวัชชาเอเตจันเยจราชาโนกันทัพโพสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทุคาไออัฏฐาคู นาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกา กัมพาลัสสะตาลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทะตะลัทธาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคลาเชสหสาหรันติทิพาทิสาปกิวิสุทธจักขู เวหายะสยตะยสาเต วนะมัชฌะมัตนะปตา จิตตลาสุปันนาอิติเสเตสะนามังอภยังต ทา นาคลาชานะมาสตินามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัฏหยันตา นาคาสุปันนา สะระนะมะกังสุพุตัง ทิตา วชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสะ วัสเสเตอิติมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมา อสุราธานะเวคสา เวปะจิตติสุจิตติจะ ปะหาลาโท นะมุจีสห สตัญจะภาลิปุตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันนิหิตวาภลิงเสนัง ลาหุ พัทธมุปาคมุง สมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐีวีจะ เตโชวายโยทะทาคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจายะสสาสหะ เมตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปานิสาเทวา จันทมาคูปุลักขิตา สุริยัสสูปานิสาเทวา สุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวา อาคูมันทะพะละพลาหากา วะสุนังวาสโวเสโท สักโกปาคะปุลินทโท ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสติโน โมทมันนาภิกัมมุภิกุณังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิ ขาลิวะ อะริทกาจะโลชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สูเลยะลุจิลาอาคู อาคูวาส วะเนสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวินิโน ทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุภิกุณังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหะระโยเทวา เยจโลหิตวาสิโน ปาลักขะมหาปาลักขา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวินิโน อิทิมันโตจุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สุกากรุหากรุณา อาคูเคเวคะนะสาสหะ โอทาตะคัจยะหะ ปามกาอากูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาละคจา มิสกาจะยะสัสสิโน ฐานะยังอาคาปะจุโน โยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง เขมิยาสุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสธา โชติมนามาจะอาสอาสวา นิมานะลติโนอาคูอาทาคูปะละนิมา นิ นิมมิตา ทะเสเตสะสทากายาสัพเพนานัตตวินิโน อิทิมันโตชติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวินิโน นามันนวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทิสา สห ปะวุฏฐะชาติมักขีลัง โคคะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอะสิตาติตัง สุภะระหะมาปะระมะโตจะ ปุตตาอิทิมะโต สหสะ นังคุมาโร ตินโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพะระหะมะโลกานัง มหาพะระหะมาภิติฏฐะติ อุปะปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส คะเสเต อิสลาอาคู ปัญจะปัญเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาลิโต ปะละปะริวาลิโต เตจะสัพเพอภินกันเต สินเทเทเวสะพะระหะมะเก สะมาระเสนาอภิกามิ ปัญจกัสหัสสะ มันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมุมัทธโว มัทธุโว สมันตาปะริวาเรถะมาโวมุจจิถะโกจินัง อิติตันทะมหาเสโน กันหะเสนัง อเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสะลังกตวานะเถระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโต สวิสุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สักกุโทอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภินกันอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภินกันตาเตวิชาถะภิกขโวเต จาอาตปะมักกะลุงสุตังวาพุทธัสสะสาสนัง วี ตะลาเค ปะกามุง เนสังโลมัมปิอัจฉยุง สัพเพวิชิตะ สังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเทหิสาวเกสาวกาเต ชเนสุตาติ